คือแบบน่ากลัวเวอร์อะไรมันจะขนาดนี้นี่เป็นฟิล์มจริงหรือเปล่าเนี่ย ลูกตุ้มโยนหัวแล้วก็หัวโนได้เลย แบบ hardcore เฮ้ยไม่กล้า มาแล้วค่ะทุกคนพบกับรายการอะไรว้าวว้าวว้าวกันอีกแล้วนะคะ กับแพรอีกเช่นเคย แล้วของวันนี้ที่ว้าวซ่ามากเลยนั่นก็คือ นี่เลยค่ะ ฟิล์มกระจกกันรอยโฟกัสเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ ซึ่งน้องคนนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมาสดๆร้อนๆเลยค่ะเอ้ยร้อน
ร้อนเกิน
กับ Focus Ultimate Glass Dustproof นะคะ หรือชื่อภาษาไทยของเขาก็คือฟิล์มกระจกกันรอยกันฝุ่นลำโพงค่ะ เขาว่ากันว่าน้องคนนี้นะคะ เป็นฟิล์มกระจกกันรอยกันฝุ่นที่ดีที่สุดของเรา iPhone เลยค่ะ วันนี้นะคะ แพรจะมาทดสอบ สาม คุณสมบัติของฟิล์ม Focus Dustproof กันนะคะ ว่าจะว้าวซ่าแบบ hardcore ว่ามันจะแจ่มขนาดไหน ไปดูกัน ก่อนที่เราจะไปทดสอบกันนะคะ แพรขอติดฟิล์มกันก่อน บอกเลยว่าวิธีการติดคือง่ายมากค่ะทำตามขั้นตอนของคลิปโฟกัสได้เลยจำไว้เลยนะคะ แค่สี่คำเท่านั้นก็คือเช็ดกากแกะติดค่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันค่ะ ติดฟิล์มกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทดสอบคุณสมบัติของน้องเขากันเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นคุณสมบัติที่เด่นของเขาเลยค่ะ ก็คือ dust proof ค่ะ คือการป้องกันฝุ่นเข้าลำโพงนั่นเองค่ะ ก็คือเขาจะมีการตัดฟิล์มนะคะ เป็นช่องเล็กๆ เพื่อไม่ให้ฝุ่นเข้าไปในช่องตรงนี้ค่ะ เพราะโดยปกติทั่วไปฟิล์มอื่นๆ จะมีการเว้นช่องลำโพงตรงนี้ค่ะทำให้ฝุ่นนี้เข้าไปได้ค่ะ ก็จะเกิดปัญหาว่าต้องใช้ไม้จิ้มฟันหรืออะไรแบบแคะๆออกมาใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องค่ะ เพราะว่าโฟกัสเขาคิดมาแล้วค่ะสำหรับคนที่ต้องการป้องกันฝุ่นตรงนี้นะคะ และอยากพิสูจน์ว่าสามารถป้องกันได้จริงหรือเปล่าอ่าแพรมีมาพิสูจน์ค่ะ ขอเชิญเปิดตัวตรงนี้เลยค่ะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ แป้งฝุ่นไม่บอกนะว่าแบรนด์อะไรสามารถเข้าได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าฟิล์มรุ่นนี้จะสามารถป้องกันฝุ่นได้จริงหรือเปล่า เราไปพิสูจน์กันเลยค่ะ ไปเลย เราจะวางมือถือไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการเทแป้งไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะเทใกล้ๆเลยนะพิสูจน์ นี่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  มันต้องแล้วแหละแต่ยังไม่พอแค่เพิ่มให้ อุ้ย นี่ทุกคนนึกว่า iPhone ชุบแป้งทอดทำอย่างนี้แม่จะด่าไหมเนี่ย นี่นะคะมือถือที่หลังจากที่ไปชุบแป้งมาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเช็ดออกแล้วมีฝุ่นเข้าจริงหรือไม่ที่เขาบอกว่ามันสามารถกันฝุ่นได้โมเมหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ แพรก็จะใช้นี่เลยผ้าเปียกนะคะของโฟกัสของเราออกง่ายมากแต่ที่เห็นนะคะก็คือด้านข้างก็จะแบบมีแป้งเข้านะคะ มันเป็นเรื่องปกติทุกคนถ้าทุกคนสังเกตกันนะคะ ตอนที่ป้องกันฝุ่นลำโพงก็คือแพรไม่ต้องถูแรงอะไรเลยเพราะว่ามันเหมือนจะไม่เข้าเลยนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหมมันแทบจะไม่เข้าเลยอะเป็นไงล่ะ การได้จริงค่ะคุณสมบัติต่อมานะคะ คือการกันรอยขีดข่วนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่ากันได้จริงไหม ซึ่งทางโฟกัสนะคะเขาเคลมว่าฟิล์มกระจกกันรอยรุ่นนี้สามารถกันรอยขีดข่วนได้ดีมาก ด้วยนวัตกรรมการผลิตนะคะ ที่ช่วยเสริมโครงสร้างให้แข็งแรงขึ้นค่ะทำให้กระจกเนี่ยมีความแบบอึดมากขึ้นกว่าเดิม จะมีความแข็งแกร่งระดับถึง เก้า เอส กันเลยทีเดียวค่ะอ่าทุกคนและที่สำคัญเขายังเคลมว่าสามารถกันรอยได้ถึง สามพัน ครั้งค่ะ เราจะขีดตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งนะคะ ถึงครั้งที่ สามพัน เลยก็ไม่ได้ใช่ไหมคลิปนี้ก็จะยาวไปหนึ่งชั่วโมงทุกคนก็จะแบบเมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่จะจบนะคะ เราจะเอาแบบพอประมาณ ซึ่งเราจะมาทดสอบกันนะคะว่าน้องโฟกัสรุ่นนี้สามารถป้องกันรอยขีดข่วนได้จริงหรือเปล่า โดยทำการนี่เลยค่ะ ขอเบิดตัวผู้ช่วยค่ะต้องระวังนะคะ เพราะว่าเจ้าหนูชักกี้ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการขูดหน้าจอกันเลยค่ะทุกคน ซึ่งเขาเคลมว่าสามารถกันรอยขีดข่วนได้ถึง สามพัน ครั้งนะคะ แต่แพรขอแบบ สามร้อย ก็พอนะ สามพัน ครั้งคือไม่ไหวนะคะ เด็กๆอย่าทำตามนะคะ เริ่มเลยกรีดแบบไม่ปราณีนะคะกรีดเหมือนแบบคนตรงที่เราเกลียดนะคะ ขอใส่มีมด้วยนะทุกคน มันต้องแบบนี้นี่
ขุดแรงๆกว่านี้ได้ปะ
อ่าทีมงานขอแบบแรงกว่านี้เสียวมือมากเลยอะทุกคน อย่าทำตามนะคะ แพรจะแบบกดแรงสุดๆเลยนะแบบไม่ปราณีอ่าเสียวภาพนะ จะเห็นได้ว่าฟิล์มก็คือไม่เป็นอะไรเลยงงป้าสิบเต็มสิบเลยค่ะทุกคน ถือว่าการทดสอบนี้ผ่านค่ะ เราไปดูการทดสอบครั้งที่สามครั้งสุดท้ายกันเลยว่า น้องจะรอดหรือเปล่า ต้องเกิดอะไรขึ้นกับฟิล์มนี้แล้วแหละ มันจะแข็งแกร่งไปแล้ว มันจะเก่งกันไปแล้วนะ Focus Ultimate Glass Dustproof หน่อย มันจะเก่งเกินเบอร์ไปแล้วนะ คุณสมบัติสุดท้ายนะคะ ที่เรียกว่าโอ้โห โดดเด่นมากๆเลยนั่นคือสมบัติการกันกระแทกค่ะอ่าอย่างที่เคยทดสอบไปในคลิปผลไม้ ถ้าสมมติใครติดตามใน เอฟ ซี แพรนะคะ ก็จำได้ว่าเราเคยโยนมะละกอแตงโมกล้วยส้มนะคะ เออ แล้วก็พบว่าฟิล์มนี้ก็คือไม่เกิดอะไรขึ้นเลย เพราะทางโฟกัสนะคะเขาเคลมว่าฟิล์มรุ่นนี้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีค่ะคุณสมบัติที่มีความยืดหยุ่นสามารถรองรับการกระแทกได้ถึงสามเมตรกันเลยค่ะทุกคน เรียกว่าขอบไม่แตกนะคะ สามารถแบบลองมือแล้วก็ลองผลไม้คลิปที่แล้วแบบไม่เป็นอะไรเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทดสอบสิ่งที่เขาเคลมไว้นะคะ ว่าฟิล์มเขาเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีไอเราก็มีสิ่งที่แบบแข็งแกร่งไม่แพ้กันนะคะ นั่นก็คือทาดาทาดาทาดานี่นะคะลูกตุ้มเห็นแบบนี้ก็คือหนักมากแพ้สามารถแบบโยนหัวแล้วก็หัวโนได้เลย
แถวเนี้ยเถื่อน
โดยแพ้นะคะจะแบ่งเป็นสามระดับจะ basic ไปเลยคือแบบง่ายเลย แล้วก็ปานกลาง แล้วก็แบบยากสุดๆท้าทายเอาแบบว่ามันต้องแตกสักทีแล้วแหละ จะเป็นยังไงเราไปดูการทดสอบนี้กันเลยค่ะ กับลูกตุ้มนะคะ แล้วก็ฟิล์มกระจกโฟกัส เริ่มแรกกันที่หนึ่งร้อยเซนกันค่ะ หรือว่าหนึ่งเมตรนั่นเองทุกคน เราจะเริ่มกันเลยค่ะ เราจะไม่รีรอหรือว่ารอใครทั้งนั้น กระแทกหน้ามากเลยอะทุกคนมันไม่เป็นไรเลยอะดู เมื่อกี้ร้อยเซนผ่านไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ เราจะมาเวลปานกลางกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่สองร้อยเซนกันเลยค่ะ หรือว่าสองเมตรก็พร้อมจับตาดีๆนะคะ กับสองร้อยเซนก็ไม่เป็นไรเลย มีแต่เล็บเราเท่านั้นแหละค่ะที่หัก รอบสุดท้ายค่ะท้าทายแพ้มากๆเลย เรียกว่าเมื่อกี้ลูกตุ้มไปแล้วรอบนี้เราจะลองกับมือถือจริงๆค่ะ เรียกว่าแบบ drop กับพื้นลงไปเลยค่ะ เมื่อกี้อะทีมงานบอกว่าให้แพรลองที่สองร้อยเซนแต่แพรแบบใจไม่กล้าพอมันก็แบบมือถือเครื่องนึงขอร้อยเซนได้ไหมขอต่อเขาเขาบอกว่าได้อะจะเป็นยังไงนะคะ จับตากันดีๆทีมงานพร้อมนะคะ ครั้งเดียวเท่านั้นเพราะว่าจะไม่มีโอกาสให้อีกแล้ว ก็คือร้อยเซนจริงๆเฮ้ยไม่กล้า เออไม่แตกไม่เป็นไรเลย ทุกคน กล้องหน้าสวยเหมือนเดิม สรุปกันเลยนะคะแต่ที่แพรทดสอบมาทั้งหมดเนี่ยฟิล์มกันรอยนี้นะคะสามารถกันรอยขีดข่วนได้มีความแข็งแกร่งที่สำคัญนะคะกันฝุ่นเข้าลำโพงแบบชนิดนักเลยอะสามารถป้องกันแรงกระแทกนะคะได้ดีมากคือแบบน่ากลัวเวอร์อะไรมันจะขนาดนี้นี่เป็นฟิล์มจริงหรือเปล่าเนี่ยแต่ใดๆก็ตามนะคะเพื่อนๆก็ต้องใช้มือถืออย่างระมัดระวังนะคะไม่ได้ใช้แบบสมบุกสมบันนะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะส่วนเรื่องฟิล์มนะคะให้โฟกัสช่วยดูแลนะโดยราคาของเจ้าตัวนี้นะคะอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะและที่สำคัญเขารับประกันหนึ่งปีเต็มค่ะเรียกได้ว่าถ้าสมมติใครทำแตกนะก็สามารถเคลมได้หนึ่งครั้งเลยค่ะเหมือนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ได้ของใหม่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะต้องซื้อแล้วไหมล่ะหากใครสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โฟกัสชิล ดอท คอม หรือ Focus Shop ทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่างโฟกัสนะคะที่ support เราบ่อยๆนะคะคลิปหน้าอะไรว้าวจะมีอะไรว้าวๆมาอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะอยากให้แพรทำอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าจัดให้แน่นอนค่ะวันนี้แพรแล้วก็ฟิล์มโฟกัสต้องลาไปก่อนแล้วค่ะไปแล้วบ๊ายบาย